และวันนี้เราอยู่กับรายการ V Group Visa วันนี้นะครับคิวก็อยู่กับนี่เลย New City Hatchback e:HEV หรือ City Hatchback Minor Change นะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหนไปดูกันครับ และวันนี้เราอยู่กันที่ DNA Do Not Awkward คาเฟ่สำหรับวัยรุ่นสายชิล และวันนี้นะครับคิวก็ได้เดินทางกับ New City Hatchback e:HEV เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้าน DNA กันนะครับว่าเป็นยังไง
สำหรับ Honda City Hatchback Minor Change ใหม่นะครับผมก็จะใช้เครื่องยนต์แบบ Double Wet Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว iVTEC ครับผมก็คันนี้จะเป็นตัวรุ่น e:HEV RS เนี่ยครับคันนี้ที่ขับมาเนี่ยจะว่า นิ่มนวลนะครับมีความเกาะถนนสมรรถนะดีและประหยัดน้ำมันสุดๆครับผมตัวเครื่องยนต์เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1,498 ซีซีให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้าครับผมและแรงบิดสูงสุดของเครื่องยนต์อยู่ที่ 127 นิวตันเมตรทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 2 ตัวครับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 109 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรถือว่าแรงบิดสูงมากๆออกตัวเร่งแซงขึ้นทางลาดชันนี่กดมาไวแน่นอนครับและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ย 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากๆเมื่อกี้ที่ลองขับมาเนี่ยได้ประมาณ 25 กว่าๆก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากเลยครับผมและนอกจากนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนใหม่มานะครับก็มีการปรับปรุงเรื่องของกันชนหน้ากระจังหน้านะครับมีการเปลี่ยนกันชนท้ายลายล้ออลอยก็เป็นลายล้อใหม่นะครับผมสวยงามมากๆรอบคันเลยรวมถึงมีการเพิ่มเติมนะฟังก์ชันเรื่องของ HondaSENSING มาให้ในทุกเกรด ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เทอร์โบตัวเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปรุ่นนี้ได้ HondaSENSING มาทุกเกรดเลยครับผมและตัวภายในก็มีการเพิ่มฟังก์ชันนะครับเรื่องของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยนี่ออปชันฟังก์ชันมาแน่นๆครับในราคาที่ ลองว้าว คันนี้ครับผม Honda City Hatchback Minor Change ครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสถานที่ที่คิวพามาในวันนี้ และฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับว่า EP หน้าคิวจะพาไปที่ไหน หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจ New City Hatchback e:HEV หรือ Hatchback Minor Change นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่กล่องข้อความหรือลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา หรือติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยครับ บ๊ายบายครับ